สวัสดีจ้าวันนี้เรามากินปลานิลนึ่งดีกว่านะคะอันนี้คือดอกแคนะคะดอกแค
ได้ แม่
เรากินแคบ้านนะคะเขาจะมีความขมตรงไส้ตรงนี้นะคะเราต้องแกะออกนะคะแบบนี้เกสรนะคะที่ ก็คือไส้ตรงนี้ก็คือเกสรนะคะนี่
ลองดูเกสรก่อน
แบบนี้นะคะแกะออกนะคะ แล้วนี่ก็จะไม่ขมแล้วอร่อย แล้วก็จะเอายอดมาด้วยนะคะยอดที่แบบแบบนี้นะ
อันนี้ มันเป็น เกสร
แบบนี้เราไม่ต้องแกะนะคะแบบนี้
เกส ร
อกข้าสถานหัวใจแลกล้านว่าเธอจะหนี โอ้สุดชีวิตพระภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์ แต่ใจพักรักไม่เสื่อมคลายต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายกายพี่ให้บอบช้ำกลับมาเถิดนะแก้วตาของข้า ดวงมณี พี่เสื้อยักษ์สียอมพลีทั้งกายใจไม่คืนคำร้องไห้วิงวอนน้ำตาเป็นสายไม่อาจเปลี่ยนใจได้เพียงระกำเป่าปีสังหารให้ตายก็ยังรักเกินจะหักใจ